การกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ หรือ Cyberbullying คือการที่ทุกคนใช้ช่องทางออนไลน์ ส่งข้อความหรือโพสต์ที่ทำร้ายจิตใจ ทำให้ทุกคนไม่ปลอดภัยหรือกดดัน ยกตัวอย่างเช่น บุคคลหนึ่งโพสต์รูปตัวเองลงโซเชียลมีเดีย และถูกคอมเมนต์ล้อเลียนหรือด่าทอ ทำให้เขารู้สึกทุกข์ใจและกลัวในการใช้อินเทอร์เน็ต สิ่งสำคัญคือ อย่าตอบโต้ด้วยความโกรธ เพราะอาจทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งแย่ลง แต่ควรเก็บหลักฐานข้อความหรือโพสต์ที่ไม่เหมาะสมไว้ แจ้งผู้ใหญ่หรือครูที่ไว้ใจ เพื่อขอความช่วยเหลือ และใช้ฟีเจอร์บล็อกหรือรายงานผู้กระทำผิดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ รู้จักปกป้องตัวเอง และมีเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ คอยช่วยเหลือ รักษาความมั่นใจในตัวเองว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว โลกออนไลน์อาจมีภัย แต่ถ้าเรารู้จักรับมืออย่างถูกวิธี เราสามารถปกป้องตนเองและคนรอบข้าง ได้อย่างปลอดภัย